คุณกำลังมองหาคณะและสาขาที่ถูกใจใช่ไหม เราอยากให้คณะของเราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการตัดสินใจของคุณ เพราะคณะของเราได้ทั้งความรู้ ทักษะ การทำงานแบบชีวิตจริง และการสร้างผลงานด้วยตัวคุณเอง ด้านหลักสูตรใหม่ๆ ของคณะวิทยาการจัดการที่จะรองรับอนาคตของคุณ คุณจะได้ใช้ห้องปฏิบัติงานจริง ที่มีทั้งห้องปฏิบัติการหนังสือพิมพ์
ห้องปฏิบัติงานวิทยุกระจายเสียง
ห้องปฏิบัติการตัดต่อทางเทคนิค ห้องเรียนที่แบบทันสมัยเพื่อจะรองรับนักศึกษาทุกคน ถ้าคุณชอบในการวางแผนธุรกิจ หรืออยากเป็นนักการตลาด คณะของเรามีการเรียนการสอนในเรื่องของการตลาด ได้ลองฝึกทำงานจริง สร้างนักการตลาดให้ทันสมัยในยุคปัจจุบันนี้ ยุคนี้เรื่องของการท่องเที่ยวกำลังมาแรง คณะของเรามีการเรียนการสอนที่ทำให้คุณได้ปฏิบัติงานจริง และพร้อมสำหรับงานบริการด้านการท่องเที่ยว และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคณะวิทยาการจัดการ นอกจากนี้คณะวิทยาการจัดการของเรายังมีหลักสูตร สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาทรัพยากรมนุษย์ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก สาขาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจ และสาขาวิชาการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศทางธุรกิจ นอกจากนี้ยังมีหลักสูตรที่เปิดใหม่ให้กับบัณฑิตที่จบในระดับปริญญาตรี ได้ศึกษาต่อในระดับมหาบัณฑิต และปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะมาสร้างอนาคตด้วยรูปแบบการสอนที่ล้ำกว่าเดิม ที่นี่คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม แล้วพบกันนะคะ